สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้มาพบกับผมติ๊บนะครับผมครับ วันนี้ก็จะมาชวนคุยเรื่อง โอ เค อาร์ ในฐานะกฎธรรมชาติที่ไม่มีชื่อเรียกนะครับผมครับ ครับ ก็ว่ากันโดยความเป็นจริงนะครับ ว่ากันโดยตรงๆก็อย่างที่เราทราบกันดีนะครับ ว่ากฎธรรมชาติจริงๆเนี่ยมันก็ไม่มีชื่อเรียกนะครับ แต่เราก็มาเรียกกันว่า เอ่อเป็นเอ่อกฎนะครับเอ่อเราเรียกว่าเป็น เอ่อ conditionality นะครับครับ หรือว่า เอ่อเป็นกฎ cause and effect นะครับ เป็นกฎสัจธรรมนะครับ ครับ จริงๆคำว่า conditionality เนี่ยมาจากสองคำนะครับ ก็คือคำว่า cause นะครับ แล้วก็ condition นะครับ หมายถึงว่าสิ่งที่เราเป็นอยู่ปัจจุในปัจจุบันนะครับ ก็มาจากเหตุนะครับ แล้วก็ปัจจุบันเองนะครับ ก็เป็นเงื่อนไขไปสู่อนาคตนะครับ ครับ cause and condition นะครับ ก็ เรียกรวมกันว่าเป็น conditionality นะครับผมครับ หรือว่าเป็นกฎแห่งสัจธรรมนะครับ ก็คือ cause and effect นะครับผมครับ ก็อันเดียวกันนะครับ เพียงแต่ว่า อาจจะ ใช้ศัพท์นะครับ สลับกันไปสลับกันมานะครับผมครับ ก็กฎของธรรมชาติจริงๆ มันก็ไม่มีชื่อเรียก ไม่มีชื่อเรียกนะครับ ก็ เป็นอยู่ของมันอย่างนั้นนะครับ ทีนี้หัวข้อวันนี้นะครับ โอ เค อาร์ นะครับ ในฐานะกฎธรรมชาติที่ไม่มีชื่อเรียกนะครับ ครับ ก็ตามความเป็นจริงก็ การทำงานของเราในแต่ละวันนะครับ มันก็ไม่มีชื่อเรียกนะครับ มันก็ มาจากการคิดการวางแผนนะครับของเราในแต่ละวันนะครับผมครับ อย่างระบบการทำงานของ โอ เค อาร์ นะครับ ก็นะครับประกอบไปด้วยนะครับ Object นะครับ คือ เป้าหมายหรือวัตถุประสงค์นะครับ แล้วก็ อันที่สองก็คือการโฟกัสนะครับครับ อันที่สามก็คือไอเดียนะครับ หรือ initiate นะครับ ก็คือการริเริ่มนะครับ สร้างสรรค์แล้วก็ลงมือทำนะครับผมครับ ก็นะครับเป็นกฎของธรรมชาตินะครับผมครับ ก็ตามความเป็นจริงก็ธรรมชาติก็เป็นอยู่ของมันอย่างนั้นนะครับ แต่ว่าที่เรามาเรียนรู้กันก็มาเรียนรู้เรื่อง กฎของธรรมชาตินะครับ เพื่อให้เรา อยู่อย่างเป็นธรรมชาตินะครับ ดึงพลังนะครับ พัฒนาตัวเองขึ้นมานะครับ ครับ วันนี้ก็เท่านี้ครับ สวัสดีครับ